สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะ คือจังลมหนาวสิมาเนาะพี่น้องเนาะ ลมวีวีบัดนี้ นะครับ ฟ้าครึ้มอยู่ดอกแต่ว่าหักลม ลมมาทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของลมหนาวลมว้าวพอ อันเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งตรงนะครับยายแก้วว่าขอยใส่ตรงไว้เจ้าไปเบิ้งเด้อท่าน ถ้าปลาบืนเขาท่านเพราะว่าปลามันอยากลงแล้วท่านครับอ่ะ ไอ้พาพี่น้องไปเบิ้งตรงละสีฟ้าฟ้าเห็นอยู่นั่นละนะครับ ไปไปเบิ้งดูนะครับ เมื่อบรรยากาศป่าเขาพี่น้อง ลมต้องใบเขาลู่ใบข้าวลู่ลม อ่ะเป็นธรรมชาติอีดีเนาะธรรมชาติธรรมชาตินะครับ อยู่กับทงไห้ทงหน้าซึ่งหลายคนถวิลหา แต่กับบ่พ่อเนื่องจากว่าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ <coughs> มาบ้านก็มาบ่ได้โควิด มาบ้านแล้วก็ไปบ่ได้โควิด เอามาเบิ่งพี่น้องมันจะมีป่าบ่นี่นะครับ ยายแก้วว่าข่อยใส่ไว้แล้วล่ะใส่ไปเบิ่งดูเผื่อปลาบืนมาท่าน อ่ะนะครับพี่น้องน้ำคือบ่ไหล จะเอาหยังมาบืนละบ่นี่ โอ้น้ำเขินตรงยงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีเอาบืนแล้วล่ะ พี่น้องสังเกตว่าหัดหาดมั้ยยัง เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเขาเจ้า เสียวเนาะ อ่ะเบิ่งดูพี่น้องมีเนื้อบืนบ่มิดอิ่มซิมบ่มีหาเนื้อบืนพี่น้อง เป็น เบาแวงแวง มันจะเอาหยังมาบืนฝนบ่ตก เอาบ่มี อ่านว่าสิได้หมกใส่ผักอีตูบ่แม่นตัวนี้ เจ้าไปเบิ่งดูซั่นปลาบืนบ่ซั่นว่า เอาหยังมาบืนเนาะพี่น้องเนาะฝนบ่มีอันนี้ลองก็ไปเบิ่งตัวใต้นะครับ อยู่ทางใต้ก็มีเด้ นะครับ นู่นปลาเขาพี่น้อง ย่างทำกลางป่าเขานะครับนี่เขายายแก้วเนี่ย นะครับผมเบิ่งดูลกหญ้า อ่ะนี่สีฟ้าฟ้าอีกตัวหนึ่งน่ะมีบ่ มันจะได้จับปลาแดกซับมือนี่ นี่ก็มิดอีกพี่น้องน้ำบ่ไหลครับ บ่มีน้ำ บ่มีแนวบืน เดี๋ยวยังเสียมาบืนละน้ำบ่มี ถอยจัดกันนะครับมีอยู่หรอกน้ำแต่มันบ่พอสิไหลพี่น้องนะครับฝนบ่แห้ง ถ้าฝนมาน้ำล้นสะซ่านี่บ่เนี่ยนะพวกปลาซิวปลาสอนปลา เข็งน้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันออกมาจากสาผลเลยเนาะนะครับ เอาไปเบิ่งอีก มีตัวหนึงอยู่ใต้นะคันบ่มีอีกตัวนี้ก็ จำปลาแดกบัดนี้เฮา <laughs> อ่านว่าจะได้หมกปลาซิวแม่นตัวนี้วัง อาทิตย์ว่าหันวังสี่หาหมื่นฝนลง ยายแก้วอยู่ผู้เดียวโอ้ยสนุกกินหมกปลาซิวว่าซั่น นะครับหมกปลาซิวปลาเข็งหน่อย ลงตรง นี่ครับพี่น้องตายตายเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งหมดเลย นะครับ ฟังคนจะใช้ถุงบ่ฉีด เพราะว่าตัวนี้เป็นขั้นแดนนะพี่น้องเนาะ อ่ะปลาเขานะครับพี่น้อง ทุ่งข้าวเขียวขจี อ่ะสุดเขตแดนหน้านี่คือหลักเขตแดนเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปนี่ละหน้าคนใจชาวทุ่งนี่ทุ่งนี่เขาเจ้าบ่เฮ็ดเขาเจ้าลอกนาดินขายเบิ่งเป็นสะ สาเหตุที่น้ำหน้าคนใจชาวทุ่งบ่ยั่งก็ยังว่าตัวนี้มันต่ำมันไหลลงซึมลงพี่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งอีกตรงนึงเนาะนะครับ เดี๋ยวปีนี้ปีสิมาเนี่ย ถ้ามีหมากแน่ก็สิให้รถเขามาเฮ็ด ขั้นแดนใหม่สีใหญ่ๆจังหน่อยเอาไม้มาปลูกใส่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นคันหน้าทองคำมัน โอ้ตัวนี้ก็แห้งแล้วเลยพี่น้องเขินอยู่พี่ นะครับน้ำไหลซึมมาไหล โอ๊ตงานนี่ <laughs> จบ นะครับ ก็มีดอกป่าอยู่ในไหนาแต่ว่ามันบ่ลงพี่น้องเพราะว่าน้ำบ่ล้นคันหน้าเด้ถ้าน้ำล้นคันหน้ามันจังจะลงพี่ ลงไปหาแรงน้ำพี่เนาะนะครับ อ่ะบ่ลงพี่น้อง อ่ะเป็นได้เขาเขาจะซะทุ่งเป็นแต่ กลุ่มแรงบ่ปีนี้ นะครับ ก็ใครอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถึงสิบ่งามเลิศเลิศไปได้ก็ตามกำลังนะครับ ตามกำลัง กำลังคนกำลังปุ๋ย <laughs> โอ้โอ้โอ้ปีนเผา เนี่ยนะพี่น้องนะทงเนี่ยนะแต่เสียดายเขาจะจกนาดินขายเบิดเลยพุ่น ลอกนาดินขายเบิดต่ำไป นะครับปกติถ้าบ่ได้ดำสิหญ้ามันจะขึ้นเต็ม อันนี้บ่ไม่ขึ้นเพราะว่าลอกนาดินไปขายเบิดแล้ว เหลือแต่ขี้ดินข้างล่างเนาะ นะครับพี่น้อง ฮะนี่ หน้าคนจะเช่าทุ่งนะครับแปลงนี้นะครับ เหลือพื้นที่ที่เป็นหน้าอยู่ที่หกไร่อีกหกไร่หนึ่งก็ ปรับเป็นเกษตร เอ๊ะยังก็ละโค้งน้องหน้าแล้วก็ถมที่ปลูกบ้านให้ลูกชายอยู่ทั้งหน้าเนาะ โอ้ยว่าอ่านว่าจะได้กินมกปลาซิวแฟนตัวพี่น้องนะ ปลาอยู่สาก็เอาบ่ท่านได้เด้อบ้านนี่นะครับ บ่มีเครื่องมือที่จริงต้องมีแหหรือสะดุ้ง บ่มีเนาะ นะครับพี่น้องเบิ่งสังเกตเขาล็อกกลางบ่ค่อยอยากงามนะครับเนื่องจากว่าหญ้ามันคุ้มนะครับ โอ้โหโหเสียงปลา ปีนั้นได้ปลาขวานอยู่ไทยเนี่ยพี่น้องบ่ปีนั้นว่างอาทิตย์ก่อน ฝนบ่ตกน้ำแห้งนะครับมาขอดกันอยู่นี่เลย ได้ปลา เค็งน้อยมกบางใหญ่นึงกับปลาซิว ครับ อ่ะ พี่น้องเราเบิ่งเขาเนาะ จัด ฮะตามกำลังเนาะพี่น้อง เอาละผู้ดูแลจริงๆก็แม่นยายแก้วนะครับ ก็จะสะทุ่งกับวันหยุดจังได้ออกมานำ นะครับผู้ดูแลจริงๆก็แม่นยายแก้วก็เลยดูแล คันหน้าเนี่ยมีเงิน มันเขาคักๆนี่ หารถมาเฮ็ดใหม่นะครับ รถมาต่ำขึ้นเฮ็ดเป็นคันหน้าใหญ่ปลูกกล้วย บัดนี้เขาก็จะปลูกพริกปลูกมะเขือใส่นะครับเพราะว่ามันเป็นนาดินงามอยู่ดอกบ่เป็นดินก้นสา นะครับ หมักทั่วฟักเงารู้สึกว่าแม่ค้าเป็นที่ต้องการเป็นที่ต้องการของแม่ค้า มีหมักทั่วอยู่สี่ภูมิมาเที่ยวมาถามไม่ไวไว ส่งให้ข่อยได้บ่พ่อขายข่อยบ่ส่งให้ข่อยบ่อยังซั่น อ่ะถ้ามีเวลาเฮ็ดจริงๆก็น่าจะได้เงินเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนเล็ง คนบ่ค่อยปลูก อ่ะโอ้ยพยายามตรงก็บ่ได้พี่น้องเลย เมียนปลาอยู่สายเนี่ยเราบางส่ง <laughs> เมียนปลาอยู่สายก็มีเครื่องมือนี่แหเหือก็ขาดบ่ล่ะ เอาบรรยากาศทงเขางามๆมาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่ง นะครับ อากาศเย็นลมว่อยๆพี่น้อง ลมเดือนสิบเนาะ เดือนสิบค่อย เดือนสิบค่อยก็คือเดือนสิบแฮมนั่นแหละพี่น้องนะครับ บัดนี้ก็คงจะเข้าสู่เทศกาลออกพรรษาแล้วบัดนี้ นะครับอีกบ่ถึงเดือนเนาะ นะบ่ได้กินซ้ำ ปลาก็ได้ นี่เมียนมีสาเนี่ยบ่คือจังได๋ <laughs> พี่น้องเห็นว่าเป็นหมู่เป็นหมู่ป่าได้หั่น หมู่ป่าได้มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม เลยบ่ได้กินเนาะพี่น้อง <laughs> ยามัน ฝนบ่ตกปลาบ่ลง ยายแก้วว่ามือนั่นมายามได้ปลาคอตัวหนึ่งว่าสั่นฝนแห้งๆสิละว่าสั่นนี่ มันสิบืนดอกมันแต่ปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่ง ก็เลยมาเบิ่งอีกเพื่อมันบืนนะครับคันบ่เฮาบ่มาเบิ่ง ตายถิ่มก็เสียดายเนาะนะครับเอาไปเบิ่ง บ่มีก็แล้วไป บ่เป็นหยัง นะครับเพราะว่าแหล่งอาหารเฮาอยู่พี่ นั่นพี่น้อง พี่แหล่งอาหารเฮา โอ้โหโหเหยียบบักพี่แค่แค่โอ้ตาย งานเขางานนี่ <laughs> ว่าอยู่มันคืออ่อนยุบบ่นี่ ฮะ ไปเบิ่งปลาก็บ่ได้ปลาน้ำพี่น้องเนาะปลาบ่ลงตรง คือตัวปลาสานี่ตัวปลานี่ <laughs> คือตัวปลาอยู่สานี่ล่ะ ยุบยับยุบยับลอยหัวอยู่น้ำมัน อ่ะคลิปนี้เท่านี้พี่น้องนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันไหมคลิปนี้ง่ายๆเลาะทงปลาลงตรงพะนะหากบ่ลงเทื่อดอกบ่ได้ซ้ำ